นี่คุณผู้ชมมาที่ครอบครัวนี้บ้างดีกว่าครอบครัวฉัตรบริรักษ์
ครับผม
ต้องบอกว่าวันสองวันนี้เนี่ยเขาเป็นครอบครัวที่ฮอตมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเดินสายออกงานกันเป็นว่าเล่นเลยแล้วเมื่อวานนี้สดสดร้อนๆก็เป็นงานเปิดตัว photobook ของน้องวันโมยนี
วันโมย่
เล่มนี้นี่เขาตีพิมพ์เป็นครั้งที่3แล้วนะคะรู้สึกว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่เขาจะเอาไปมอบให้มูลนิธิด้วยนี่ขนาดยังไม่ได้เป็นดารานะคุณผู้ชม
ฮะ
น้องวันหมวยของเราก็ป๊อปซะขนาดนี้
เป็นแล้วแหละ
แต่มันก็มีการมองหลายๆบางกระแสไงก็คือจะมีการมาบอกว่าเอ้ยน้องยังเด็กนะพอมีงานบ่อยอย่างเงี้ยจะดูทรมานตัวน้องเขามากเกินไปหรือเปล่างานนี้ก็ต้องให้พี่ใหญ่ของบ้านอย่างพี่บอยก่อนเคลียร์นิดนึงค่ะว่าปกติวางแผนรับงานน้องเขายังไงเรื่องของน้องสาวก็ต้องเคลียร์เรื่องตัวเองนี่ต้องเคลียร์ด่วนเลยเพราะว่าล่าสุดมีข่าวรูปหลุดนะคะพี่บอยควงสาวมาทานข้าว2 ต่อ 2ใครเอ่ยเพราะเห็นโสดมาพักใหญ่แล้วหลายๆคนก็มองเอ๊ะใครยังไงยิ่งคู่จิ้นอย่างคุณมากกี้ตอนนี้มีคนคุย
ถ้าเร็วๆนี้ยังไม่เคยเห็นรูปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้สักเกือบเดือนเคยเห็นรูปรูปหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นรุ่นน้องผมเองความจริงก็นั่งคุยกันอยู่ข้างทาง <laughs> ไม่ได้มีอะไรไม่ได้บังเอิญเจอกันครับบังเอิญเจอแล้วก็น้องเขาก็มากับแฟนเขาด้วย เหมือนหนังสือลงว่าแบบผมเจอรักใหม่อะไรประมาณนี้ใช่
พอมากี้เปิดตัวเราก็เปิดตัว
ไม่ครับอันนั้นเป็นน้องที่รู้จักกันครับผม
ยังโสดอยู่เหมือน
โสดเหมือนเดิมครับผม
ยังไม่ได้ดูใจใคร
ยัง
วันใหม่งานหลากหลายขึ้นที่
ครับผมก็มีบ้างนะครับแต่ว่าอย่างที่เคยบอกไปคือก็ไม่ได้เยอะขนาดที่ทุกคนคิดอะไรเงี้ย
บอยกลัวคนไม่เข้าใจแล้วว่าเอ้ยทำไมเอาน้องมาทำงานเยอะแยะด้วยวัยเท่านี้เองอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ อย่างที่บอกไปอะครับงานที่เขาทำเนี่ยคือหนึ่งคือต้องทำได้นะสองคือต้อง enjoy ด้วยที่ทำเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้ไป รบกวน ชีวิตส่วนตัวหรือว่าเวลาเรียนอะไรของเขานะครับที่ไอ้เรื่องเรียนเนี่ยสำคัญมากแม่จะไม่ให้หยุดเรียนอะไรอย่างเงี้ยเวลามีงานจ้างวันใหม่มาเราก็จะดูคือไม่ได้รับทุกงานแล้วงานที่ติดต่อเข้ามาก็เยอะมากๆเราก็จะเลือกงานที่เหมาะกับน้องจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เรียกว่าอะไรอะครับสวัสดิภาพของวันใหม่คือถ้าเขาเหนื่อยหรืออะไรเนี่ยเราจะแบบไม่หยุดแน่นอนคือเราเป็นห่วงเรื่องส่วนตัวเรื่องตัวของน้องเนี่ยมาอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่น้องมาทำงานก็เหมือนกับเป็นงานอดิเรกเป็นโอกาสหรือว่าเป็นการฝึกอะไรของเขาที่แบบว่าเป็นประสบการณ์ให้เขาไปมากกว่า
อย่างนี้ถือว่ามันเกินกว่าช่วงอายุของน้องเขาไหมพี่บอยกับงานที่ต้องทำทุกวัน
ไม่ครับเดือนหนึ่ง 2-3 ครั้งเองไม่ได้เยอะอย่างเท่าที่ทุกคนคิดแต่ว่าแค่มีภาพออกมาเยอะคนก็เลยเข้าใจว่างานเยอะแค่นั้นเอง
ข่าว
นะเรียกว่าเป็นอีกครอบครัวที่ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างนะคุณผู้ชมคือน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็
คือจริงๆแล้วคือจะบอกว่าใช้งานน้องวันใหม่มากเกินไปก็ไม่ใช่หรอกเพราะดูจากหน้าตาน้องวันใหม่แล้วคือก็ happy ที่ได้แบบ
ดูมีความสุข
ดูมีความสุข
ได้ออกงานค่ะ
เด็กเขาจะพยายามมีความสุขออกงานได้ยังไงถูกไหม
ใช่
ไม่โกหกกันอยู่แล้ว
มินว่าถ้าเท่าจากดูงานที่รับก็ไม่ได้อยู่ในปริมาณที่หนักหนาเท่ากับพวกแก่ๆเขารับเนาะ เขารับงานหนึ่งได้หลายเงินได้หลายแล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาในอนาคต
แต่ก็ยังจ้างได้อยู่นะก็มีเวลารับได้
พี่เท้าเอาอีกเหรอเนี่ย
เอาอีกได้อยู่ได้
จะแลกสุขภาพมาเลยเหรอ
ดอกเบี้ยบ้านมันแพง
โอ้ย